สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัลในแบบตรงงวดข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด ในงวดวันที่สองพฤษภาคม ผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน สามแปดแปด สองตัวล่าง ศูนย์หก เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่สองพฤษภาคม สามเข้าหลักร้อยบน หกเข้าหลักหน่วยล่าง ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน สามศูนย์เก้า สองตัวล่าง แปดเจ็ด เลขเด่นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สามศูนย์เก้า เข้าสามตัวบน เจ็ด เข้าหลักหน่วยล่าง ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สอง สาม ต่อไปเป็นการเทียบผลการออกรางวัลแบบข้ามงวด ในงวดวันที่สองพฤษภาคม เลขท้ายสามตัวบน สามแปดแปด สองตัวล่าง ศูนย์หก เลขเด่นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ศูนย์หก เข้าสองตัวล่าง สาม เข้าหลักร้อยบน งวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขท้ายสามตัวบน สามศูนย์เก้า สองตัวล่าง แปดเจ็ด เลขเด่นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สาม เข้าหลักร้อยบน ศูนย์ เข้าหลักสิบบน แปด เข้าหลักสิบล่าง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สอง หก เจ็ด สี่ ห้า เก้า นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เทียบชนกับเลขแปดทิศพิชิตความจนงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ชนกับชุดสองตัว สองสี่ สองเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัว ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าหก ชุดสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว ห้าสี่ห้าเจ็ด หกสี่หกเจ็ด เก้าสี่เก้าเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ ห้าหกเจ็ด เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว สี่ห้าสี่เก้า หกห้าหกเก้า เทียบชนกับเลขเด่นเดลินิวมีตัวเลขชนกันสี่ตัวคือ สอง ห้า หก เก้า เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุดสองตัว เก้าสี่ สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้าเก้า เก้าเจ็ด หกสี่
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ